วันนี้เราจะมาถ่ายทอดบรรยากาศจับเป็ดสาวส่งฟาร์มนะคะ เริ่มจับกันแล้วนะคะ นี่เราจะเริ่มไล่อย่างนี้ก่อนนะคะ ไล่กันเข้ามา เนี่ยนะคะช่วยกันไล่กันเข้ามาก่อน แล้วก็เข้าเสวียนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเสวียนนะคะเสวียนจับเป็ด เราจะไล่อย่างนี้นะคะ แล้วก็เราจะคัดเลือกนะคะ
5 6 7 78
เราจะทำการนับนะคะ
9 80 81 82 83 84 85 86 87 88
15 ตัว
89 90 91 92 93 94 95 96 97 98
100 มือพอพี่
9
เอามือเดียวพอ
100
ใส่อีก4 ตัว ใส่มา4ป่ะ
600ใช่ไหมล่ะ
จะใส่กี่ร้อย 450
550
550จะใส่อีก50ไงใส่10 มือ
520 ตัวก็ได้
20 ตัว
4 มือ
อีก4 มือ
100ก็4 มือ
4 มือ 1 2
2
3
3
4
4 พอเอาไอ้นี่เขาสี่ตัว
ใช้คืนมา4 ตัว หยิบออกไป4 ตัวเมื่อกี้ไงคัดออกไป4 ตัว
สี่นั่นละ
แค่4 ตัว จ้าพอ
แกอยู่หน้าตายไปไหน
เป็ดกำลังขึ้นรถนะคะ
แกอยู่หน้าตายไปเตะมาเรา ไปบ้า
ไป มาเลย
นับใหม่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 3 24 5 26
27
7
อ้าว เรียบร้อยนะคะนี่คือการนับเป็ดนี่เหลือเดี๋ยวเราไล่กันใหม่แล้วก็จับกันใหม่นะคะ นี่คือการนับเป็ดส่งกันนะคะรถใส่เป็ดไว้แบบนู้น แบบนู้นนะคะ นี่ค่ะเป็ดสาวที่เราจะจัดส่งจะรูปร่างอย่างนี้นะคะ งั้นขอจบวิดีโอแค่นี้ก่อนนะคะนี่กำลังจะไล่เป็ดไปนับกันอีกครั้งนึงนะคะนับเรื่อยๆนะคะชั้นละ500ตัว บ๊ายบายค่ะจบการถ่ายทอดสดก่อนนะคะ